M6 M6 รถหลายหลายอีก3 กิโลกำลังสิเข้า M6 รถหลายคัก เป็นตะเขาเป็นตะเขารถติดแน่จักหน่อยตะโล่งเข้ามาเลยได้ขึ้นแล้วโล่ง โอ้สถาบันปตทแล้วโอเคโอเคมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ ออกคู่ขนานมาเลย
คือป่ะ
แลนเส้นนอกเด้อแลนคู่ขนานเด้ออย่าแลนข้างใน
เสียนอกเลยนี่เลื่อนอยู่นี่
เออนั่นละนั่นละแลนมาเรื่อยๆ เบิ่งป้ายสังเกตป้าย
โอเคครับโอเค
โอเคโอเค
แสดงว่ามันได้ฮอดแล้วแต่
ฮอด
สิขึ้นแล้วมั้ย
สถาบันปตทยัง
แม่งนั่งแตะหมกโดน กูอยากเป็นมือวันเตาเฮ้อแม่งคือขังกันไปแบบสั้นไปเลย โอ้โห เฮ็ดกัน บ่น่า บ่น่าขังไปแบบซี้ดอกเว้ยโอ้ยเปิดท้ายก็บ่เปิดเว้ย แล้วขังกันคักโพดดอก สิเปิดประตูจั่งซี้แม่นบ่
อืม
แล้วก็อันนั้นมัดลวดมัดไว้ก็ได้อันนี้ขังไว้ว่าจั่งใด
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 33
เอา เอา
ยังมาถามเขาอีกอยู่เตี่ย
อืม
โอ้ยปานนี้มาปานนี้แล้วยังสิถามเขาอีกอยู่
ไปทางไหนหำ
เงือดไหล
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข
นั่น
33อีก 2 กิโลเมตร
จอดถามเขาอีกแล้ว หรือมันจั่งใด
หมู่เดียวกัน จอดถามหมู่
จอดถามหมู่แต่
อืม
ซุมแม่งบ้านนอกนั่งชักโครกบ่เป็นบ่ มันคือตีนเหยียบตีนโอ้มันสมัยใดแล้วเว้ย เดี๋ยวกระดาษทิชชู่ไปนำบ่
แม่น
ซั้นล่ะมัน โอ้ยแต่นั่งสำบายบ่มักคนนี่เนาะ
อืม1 กิโลแล้ว1 กิโลแล้ว ถ้าติดแค่นั้นก็คุ้มอยู่
หือ
ถ้าติดแค่นั้นแล้วเพื่อมาขึ้นอันนี้แล้วบ่ติดอีกเลยนี่ก็คุ้ม
อีก 600 เมตร
บ่
อยู่
จุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
แล้วมัน ก็คุ้มแหล้วเนาะ ขึ้นอันนี้ก็แล่นสบายพร้อมแล้ว
เออ
พู้นเห็นบ่ป้ายชี้ทะเลโคราชนั่นน่ะ
อืม
ภาชี ภาชีมันเป็นนครสวรรค์นี่หว่าบ่ อำเภอภาชีมันเป็นนครสวรรค์เด้เนาะ
แหว ภาชี แม่นหวา
อีก 200 เมตร
แม่นแล้วเนาะ
จุด หมายของคุณจะอยู่
ภาชีเออบ่แม่น
ภาชีมัน
เอออยุธยา
หยุดยา
ห่าเอ้ย
โอ้ย
บ้าแล้ว
พาเพี้ยนแล้วเจ้าเนี่ย
ฮึ
เอ๊ะได้ขึ้นแล้วได้ขึ้นแล้ว
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
งอมาแล้วพุ่นน่ะสำหรับสี่ล้อ
ได้ขึ้นแล้วครับ M6 ครับ M6 ด่านแรกของเส้นทางหินกอง
จวด
จวดจัด